เปิดหัวใจเอาไว้ใส่ธรรม จะมีรสใดเลิศล้ำ พระธรรมคืออาหารใจ รสอื่นหมื่นแสนมาดแม้นขบเคี้ยวชั้นใด กิเลสกัดกร่อนหัวใจ ทำให้ชีวิตกล้ำกลืน เหนื่อยก็นอนพักผ่อนกาย นอนกอดคู่ชื่นชีวี มีสุขแค่เพียงค่อนคืน ความทุกข์ถมทับนับวันซ่อนความขมขื่น อมยิ้มให้หวานระรื่น ฟื้นโลกสู้ไปวันวัน แสงพระธรรมส่องมารำไร จงเปิดประตูหัวใจ รับรสพระธรรมเสกสรร กิเลสตัณหา ปิดหูปิดตาให้มั่น แสงธรรมส่องทางสวรรค์ ปิดกั้นประตูอบาย เปิดหัวใจเอาไว้เถิดหนอ ดอกบัวจะบานชูช่อ รอรับอรุณเฉิดฉาย อย่ามัวรั้งรอชาตินี้ชาติหน้าเช้าบ่าย เบื้องหน้านั้นคือความตาย มั่นหมายตรึกไว้เถิดเอ๋ย
นะโมพุทธายะ นะโมธัมมายะ นะโมสังฆายะ ขอน้อมคารวะองค์พุทธอรหันต์อันประเสริฐ พร้อมด้วยพระสัทธรรมอันล้ำเลิศ และพระอริยสงฆ์ผู้ทรงคุณอันประเสริฐแล้วด้วยเสียงเกล้า ขอกราบคารวะพระเถรานุเถระ ขอโอกาสเพื่อนสาธมิก ขอเจริญสุขสวัสดีแด่ญาติสัมมาปฏิบัติธรรมทั้งหลาย
ทางสวรรค์ ปิดกั้นประตูอบาย เปิดหัวใจเอาไว้เถิดหนอ ดอกบัวจะบานชูช่อ
เปิดใจใส่ธรรม
รอรับอรุณเฉิดฉาย
เปิดใจรับธรรมะ
อย่ามัวเรา
ในยามเช้า
ต่อชาตินี้ชาติหน้าเช้าบ่าย
ก็พบกัน อีกช่วงวาระหนึ่ง
หลัง นั้นคือความตาย
ก็ขออนุโมทนา
ตรึกไว้
ท่านทั้งหลายที่
เถิดเอ๋ย
กำลังรับฟัง อยู่เป็นประจำ ก็จะได้นำธรรมะ มาเล่าสู่ท่านทั้งหลายฟังเพื่อให้ เกิด สติปัญญาเป็นการสั่งสมปัญญาบารมีด้วย การสั่งสมทีละเล็กทีละน้อย ก็จะเป็นเหตุทำให้เรามีอัธยาศัยแห่งธรรม การยินดีอะไร จะประเสริฐเท่ากับการยินดีในธรรม รสอะไรจะอร่อยเป็นรสที่เลิศที่สุดเท่ากับรสแห่งพระธรรม ธรรมารส บุคคลใดได้สัมผัสได้ดื่มรสแห่งธรรมแล้วจะมีความสุข สุขเกิดแต่ธรรม สุขเกิดแต่ความสงบ เป็นความสุขที่ หาสิ่งอื่นมาเปรียบไม่ได้ บุคคลที่ประพฤติปฏิบัติตามธรรมแล้ว ย่อมอยู่เป็นสุขอย่างแน่นอน ไม่มีเป็นอื่น แต่บุคคลที่ ประพฤติไม่ใช่ธรรม ล่วงละเมิดศีลสิกขาบท ศีลห้านี่ ก็เป็นเหตุทำให้ คนทั้งหลาย มีความสุขเพราะว่าได้สำรวมกายสำรวมวาจา แต่ก็ไม่ควรที่จะยินดีอยู่ในเพียงแค่ศีล ก็ควรที่ต้องเจริญสมาธิไปด้วย การฝึกสมาธิทำให้จิตใจหนักแน่นตั้งมั่น จะทำให้มีความสุข ความสุขเหล่านี้ไม่ต้องอิงอาศัยสิ่งใด ไม่ต้องที่ไป ออกแรงอะไรมาก ถ้ารักษาศีลห้าได้ ท่านบอกว่าสีเลนะสุคติงยันติที่พระท่านสรุป ศีลเป็นเหตุให้เกิดความสุขนะ แต่ถ้าเราปรารถนาความสุขแต่ทิ้งละเมิดล่วง ไม่มีศีลแล้วก็เกิดความเดือดร้อนท่านว่าวิปฏิสาร ความเดือดร้อนใจ เมื่อตายไปแล้วก็จะต้องไปทุกขติอย่างแน่นอน การที่จะยินดีในการรักษาศีล ก็จะต้องเป็นบุคคลที่ ใฝ่ในการฝึกตนหรือว่าตั้งตนไว้ในชอบ ตั้งตนไว้ในสิ่งที่ชอบ คุณงามความดี ถ้าไม่มีจิตใจเช่นนี้ จะไม่ยินดีในการรักษาศีล แล้วก็ควรที่จะมีปัญญาเห็นคุณและโทษ ของการมีศีล ศีลหรือว่าแปลว่าเศียร ถ้าศีลขาดเศียรก็แปลว่าหัวนั่นแหละ ถ้าศีลขาดก็เหมือนกับหัวขาด ความดีหัวขาดก็ตายจากความดี แต่ถ้ารักษาศีลได้สำรวมกายสำรวมวาจาได้ ก็จะเป็นเหตุส่งต่อให้เกิดความ สุขคือความสงบถ้าเรียกว่าสมาธิ เมื่อสมาธิเกิดขึ้นมันก็จะส่งต่อ เป็นเหตุให้มีปัญญา คนที่ไม่มีปัญญาอัปปัญญา แล้วคนไม่มีศีลคิดอะไรก็ไม่ออก ปัญญาก็ไม่เกิด <coughs> เวลาจะผิดศีลทีหนึ่ง นะที่มันจะเป็นเหตุทำให้เป็นที่มาของปัญญาเป็นที่มาของ พลังจิต ในขณะที่คิดจะทำ ลักขโมยหรือว่าจะพูดล่อลวงโกหกเขา หรือว่าจะประพฤติผิดกาเมสุมิจฉาจาร มีโอกาสแต่ว่าไม่ทำ เพราะเกิดความละอายความเกรงกลัวต่อบาป ต่อปัญหาที่จะติดตามมา อย่างลักษณะอย่างนี้ที่เรียกว่าคนมีศีล การมีศีลไม่ใช่ว่าจะไปสมาทานเอากับพระ ถ้าไม่มีพระเราก็คงไม่มีศีลอย่างนั้นหรือก็ไม่ใช่ การมีศีลก็คือการตั้งเจตนา เจตนาที่จะงดเว้นในการ ฆ่า สัตว์ให้ชีวิตผู้อื่นให้ตกล่วงไปคือตาย เจตนาเว้นจากการลักขโมยเจตนาเว้นจากการประพฤติผิดในกามอันนี้ก็สำรวมในกาย เจตนาในการงดเว้นจากการพูดโกหก การพูดโกหกนี้เป็นสิ่งสำคัญนะ ฆ่าคนก็ได้ทำให้คนทุกข์ใจก็ได้ <coughs> วาจานี่สำคัญมากเลยแหละในการเป็นอยู่ชีวิตปัจจุบันนี้ แต่พูดไม่ดีก็ ปัญหาก็จะตามมาทุกยุคทุกสมัยแหละไม่ว่ายุคไหนสมัยไหน เพราะว่าธรรมะของพระพุทธเจ้าใหม่อยู่เสมอ ศีลข้อที่5อันนี้หัวใจหลักเลยแหละเพราะเป็นเหตุ ที่ให้ขาดสติ เจตนาเว้นจากการ <coughs> ดื่มของมึนเมาหรือว่าเสพยาเสพติด เห็นไหมเป็นปัญหาของสังคม ศีลข้อนี้ก็ยังใหม่อยู่เสมอ ถ้าผิด ไปก็เกิดปัญหาเดือดร้อน อย่างน้อยปัญหาสุขภาพสติปัญญาฟั่นเฟือแล้ว เมื่อไปเกิดในอนาคตข้างหน้าสัมปรายภพไปแล้ว หลังจากตายมาเกิดเป็นมนุษย์นะสมมุติว่า เล็ดลอดมาเกิดเป็นมนุษย์ก็เป็นมนุษย์ที่ติงตองบ้องเอ๋อ เดี๋ยวคนลักษณะเช่นนั้นพูดง่ายๆว่าโง่ ก็จะขาด องค์ประกอบที่จะได้เป็นผู้นำ แต่ถ้าเอาผู้นำที่ ติงตองบ้องเอ๋อ มานำครอบครัว มานำชุมชนสังคมหมู่บ้านตลอดถึงเป็นผู้นำประเทศ มันก็เป็นเหตุทำให้เกิดความไม่ผาสุก ในสังคมนั้นๆเหมือนกับว่าพ่อบ้านเป็นคนขี้เมา แล้วครอบครัวมันจะไปยังไงมีแต่เมากับเมา หรือว่าสติปัญญาไม่ดีนี่ เพราะนั้นยุคนี้สมัยนี้สังคมทุกวันนี้ต้อง อยู่อย่างหวาดระแวง แล้วเราก็จะต้องระมัดระวังด้วยเพราะว่าการเป็นอยู่ของทุกวันนี้มันขัดสนโจรขโมย พวก18มงกุฎ ก็มาก อันนี้ภัยสังคมเป็นสิ่งที่น่ากลัว ลูกเต้าเหล่าหลานของเราไปเรียนไปศึกษา ต่างบ้านต่างเมืองก็ทำให้เป็นอด ห่วงไม่ได้ เนี่ยโทษฐานของการคนที่ขาดคุณธรรมจริยธรรมสังคมก็น่ากลัว สามีภรรยา ออกจากบ้านก็ เป็นเหตุทำให้เป็นห่วงกังวลใจไม่รู้ว่าจะถูก โจรคนร้าย กระทำไม่ดีมีร้าย กับบุคคลอันเป็นที่รักของเราหรือไม่ เนี่ยโทษฐานของการที่สังคมนั้นขาดศีลธรรม เพราะว่า เขาไม่เห็นคุณค่า เห็นประโยชน์ของพระธรรมคำสอน บางทีบางครั้ง มันก็ต้องยอมรับเนาะยุคนี้สมัยนี้ สัตว์โลกมันเป็นไปตามกรรมจริงๆเป็นวาระ ยุคเสื่อม แต่ก็เป็นสิ่งที่ ทำให้เรา ได้มีโอกาส สร้างคุณค่าสร้างประโยชน์ สร้างบุญสร้างกุศล ในการที่จะอาศัยสิ่งเหล่านี้เป็นบททดสอบ ในการฝึกจิต ในการอบรมธรรมะ โดยการ เสียสละแบ่งปัน คือการให้ ทาน การรักษาศีลบางทีบางครั้งถ้าเราสมาทานตั้งเจตนาไปแล้ว ไม่มีบททดสอบ มันก็ไม่รู้ว่าเราจะมีศีล จริงหรือไม่ การเจริญภาวนาพัฒนาทางด้านจิตใจ พูดง่ายๆว่าจำง่ายๆว่าทานศีลภาวนาเป็นเครื่องพัฒนาจิตใจให้สูงขึ้น และในโลกมนุษย์นี้แหละที่สามารถจะทำได้ง่ายและสะดวก แล้วก็เห็นผลได้ชัดเจน โลกมนุษย์นี้เป็นสถานที่สั่งสมบุญญาบารมี ไม่ใช่เป็นสถานที่เสวยผลของบุญอย่างเดียว แต่ก็ต้องอาศัยผลบุญที่เป็นต้นทุน แล้วก็สร้างเสริมต่อ บุญต่อกุศลของเราไปด้วย แต่ที่สำคัญนั่นก็คือการอบรมภาวนา เพราะมันทำให้เห็นทุกข์หลายๆอย่าง อัตภาพสังขารร่างกายนี้ก็เป็นเหตุทำให้เราได้เรียนรู้ทุกข์ ทุกข์เกิดจากความ เจ็บป่วยไม่สบาย หลายๆอย่างที่จะเกิดขึ้นกับความเป็นอยู่ ทำให้เราเกิดความเบื่อหน่ายได้ เกิดความไม่ยินดีในอัตภาพร่างกายนี้ มองให้เห็นสิ่งเหล่านี้ให้มันเกิดปัญญาให้ได้ ให้มันเกิดความสลดสังเวชเศร้าใจให้ได้ เพราะว่ามันไม่มีอะไรที่จะสมบูรณ์และสมประกอบหรอก ร่างกายนี้ท่านบอกว่ามันเป็นหลังของโลกเป็นที่เกิดของโรค โดยที่เป็นอะไรที่จะไม่เป็นโรคนั้นมันจะมีไหม โดยธรรมชาติของสังขารเป็นอย่างนั้น แต่ก็มาบวกเข้ากับ ผลกรรม อกุศลกรรมบาปกรรมทั้งหลายในอดีตปางก่อนแล้วก็ผลการกระทำปัจจุบันด้วย ผนวกกันเข้าไป บางทีบางครั้งถึงจะมีบุญมาก อย่างไร แต่ถ้าขาดปัญญาพิจารณาอย่างดีแล้ว มันก็จะเสียเปล่า วันนี้ เราจะตลอดวันหรือไม่ ให้พิจารณาถึงความตายอยู่บ่อยๆเนืองๆ เพื่ออะไร เพื่อความไม่ประมาท เราจะได้ เตรียมตัว ที่จะไปได้ทุกเมื่อ ข้าวของเงินทองทรัพย์สิน บ้านช่องห้องหอ ญาติมิตรบริวาร ที่ได้รู้ได้เห็น เมื่อเรายังเป็น ยังมีชีวิตอยู่ ทรัพย์สินเงินทองก็มีคุณค่า ก็ตอนที่เรามีชีวิต ชีวิตนี้ถ้าปราศจากลมหายใจ <coughs> ก็ไป ข้าวของเงินทองที่มีอยู่ทรัพย์สมบัติทั้งหลาย ก็ไม่มีประโยชน์ อะไรกับเรา แต่กลับกลายเป็นเหตุทำให้ เป็นห่วงซะด้วยที <laughs> ยิ่งหาไว้มากมีไว้มากก็เป็นห่วง ห่วงไม่ห่วงก็ถามดูตนเองตอนนี้ หลับตาลงปุ๊บ ห่วงอะไรบ้าง ยังค้างคาอะไรอยู่บ้าง ทั้งที่ว่าสิ่งเหล่านี้มันมาทีหลัง เราเกิดมาก็เกิดมาแต่ตัวล่อนจ้อนไม่มีอะไรเลย แต่พออยู่มาแล้วก็ทึกทักว่าสิ่งนั้นเป็นของของเรา เกิดความหวงแหน ดิ้นรนกระเสือกกระสน พยายามที่จะ ได้สิ่งนั้นมาโดยไม่คำนึงถึงความผิดถูก ไม่คำนึงถึงความถูกต้อง สรุปง่ายๆว่ามีอะไรก็ทุกข์กับอันนั้นแหละ พุทธองค์ท่านตรัสไว้อย่างนั้น มีบุตรก็ทุกข์เพราะบุตร มีโคก็ทุกข์เพราะโค แต่ไม่มีก็ไม่ได้อีกนี่ แต่เราก็ต้องอยู่อย่างเข้าใจ ไม่ใช่อยู่อย่างมัวเมาเพลิดเพลิน เราอาศัยสิ่งนั้นให้ใช้ทำประโยชน์ อาศัยเงินให้ใช้เงินให้เป็น อย่าให้เงินใช้เรา ถ้าใช้เงินให้เป็นก็เป็นเหตุทำให้เกิดประโยชน์ความสุขกับตนเอง แล้วก็เป็นประโยชน์แก่ผู้อื่นด้วย ถึงจะเป็นการใช้เงินที่ถูกต้อง เป็นการใช้เงิน แต่ถ้าเงินมันใช้เรา มันก็ใช้เรา โอ้ น่ากลัวนะท่านทั้งหลาย ถ้าไม่มีสติปัญญา ไม่มีพิจารณา ในสิ่งต่างๆ เห็นคุณและโทษของมันได้ ชีวิตนี้ ก็จะอยู่อย่างไร้ทิศทาง ไร้เป้าหมาย อย่าลืมนะ ชีวิตนี้ มันไม่ได้ยืนยาวนานเลย การที่ จะมีอายุเกิน100นี่ โอ้ยแค่80 90นี่ก็ปางตายแล้วแหละคนเรา อยู่นานยิ่งอยู่นาน ยิ่งน่ากลัวด้วยนะบางที ถ้า มีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียน หรือโรคประจำตัวจะต้องกินยา ไปตลอดอย่างเงี้ย ยิ่งแก่ยิ่งเฒ่าอินทรีย์ก็แก่งอม แต่ช่วงวาระก่อนที่จะสิ้นใจนี่สิ หรือเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตไม่ยอมตายสักที ต้องเป็นลำบากเป็นภาระของผู้อื่น มันลำบากถึงจะอยู่ไปก็ไม่ได้ทำประโยชน์อะไรเลย ในลักษณะของความเป็นอัมพฤกษ์เนี่ย บางที สิ่งที่ไม่น่าจะเป็นมันก็เป็น บางทีบางคนเดินหกล้ม หัวนอกพื้น ตายก็ดีนะแต่ว่ามันไม่ตาย เพราะฉะนั้นการเป็นอยู่จะต้องระมัดระวังเป็นอย่างยิ่ง แต่ก็จะได้วิตกกังวลจนระแวงเกินไปถ้าเราไม่มีอกุศลกรรมอย่างหนัก ที่เป็นเหตุจะทำให้เราจะต้องเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตมันก็ไม่เป็นหรอก ก็อยู่ที่พฤติกรรมปัจจุบันการเป็นอยู่ของเราด้วย บางทีบางครั้ง ถ้ากินอาหารหวานมันจนเกินไป เป็นเหตุให้ทำให้ไขมันอุดตันเส้นเลือดอันนี้ก็เป็นเหตุทำให้ เกิดเส้นเลือดแตก หลายคนในประเทศไทยนี่ มาถึงจุดนี้กันหลายคนเหมือนกัน พอบั้นปลายชีวิตมาต้องมาเป็นโรคที่โดยไม่มีเชื้อโรค เป็นโรคเพราะความอยากไม่รู้ประมาณกินไม่รู้จักประมาณ กลับกลายเป็นไขมันอุดตันเส้นเลือดอย่างนี้ แม้แต่ผู้พูดก็เหมือนกันอย่างนี้ ก็จะต้องระมัดระวังเรื่องอาหาร เป็นอย่างมากเลยทีเดียว กินนิดๆหน่อยๆทุกวันนี้ก็อ้าว นั่นนี่ขึ้นมาแล้ว ฉะนั้นจะต้องพิจารณาดีๆกำหนด กรรมฐานดีๆมิฉะนั้นแล้ว มันก็จะเป็นปัญหานะพอไขมันอุดตันเส้นเลือดแล้วนี่ เส้นเลือดสมองแตกอะเสร็จเลยงานนี้เป็นอัมพฤกษ์แล้วจะอยู่ยังไงนี่ ก็นึกอัตภาพดูซิว่ามันจะไปยังไงถ้าไปโดนจุดนั้น นี่แหละจึงเป็นเหตุหนึ่งที่ทำให้พระท่าน คิดเหมือนกันนะชีวิตของพระ ถ้าจะอยู่ต่อไป จะอยู่อย่างไรจึงจะมีความสุข อะไรอะไรในอุบัติเหตุที่มันจะเกิดขึ้นได้ แต่ถึงอย่างไรก็แล้วแต่นะอนาคตก็เป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนหรอก แต่ปัจจุบันนี้เราจะต้องประกอบเหตุให้เกิดความสุขและมีความเจริญ ถ้าอนาคตตั้งมั่น ไว้สูงแต่ว่าพฤติกรรมการกระทำในปัจจุบันนั้นมันไม่สอดคล้องกัน ก็เป็นเหตุทำให้ไปถึงเป้าหมายไม่ได้ แม้แต่ชีวิตทางโลกก็ดีทางธรรมก็ดี เป้าหมายและชัดเจนการกระทำก็ต้องชัดเจนด้วย ในปัจจุบันถึงจะไปถึงเป้าหมายอันสูงสุดได้ ก็พิจารณาเล็งเห็นภัยในวัฏสงสารอย่ามองใกล้ๆเฉพาะในชาตินี้ ให้มองไกลๆในสัมปรายภพด้วยให้เห็นภัยเหล่านี้ ที่สำคัญก็คือใจ จิตใจนี่แหละ ว่าขณะนั้นนั้นประกอบไปด้วยอกุศลหรือเป็นกุศล ถ้าเป็นอกุศลแล้ว ไม่ต้องไปพูดถึงเลยชีวิตหลังตาย เต็มไปด้วยความเผลอเลอโลภโกรธหลง อยู่ในกมลสันดาน ตายไปก็จะต้องไปอบายภูมิแน่นอน แต่สามารถที่จะพลิกได้ก็คือเมื่อมันเกิดบาปอกุศล ความโกรธฉุนเฉียวโมโห อย่างนี้เป็นต้นก็ให้ มีสติระลึกรู้ให้ทัน จากที่เป็นบาปอกุศลนั้นก็จะกลายเป็นกุศลขึ้นมาทันที ให้เห็นความคิดนั้นเป็นเพียงแต่สักว่าความคิด อันนี้ก็จะต้องมีการฝึกฝนเรียนรู้ไปตามลำดับ จึงจะสามารถที่จะ ไม่จมปักอยู่ในบาปอกุศล แน่นอนล่ะชีวิตของปุถุชนมันต้องผ่านหนาวผ่านร้อน ผ่านการกระทำที่ดีบ้างไม่ดีบ้างขึ้นมาแต่ก็ไม่ควรที่จะมาในใส่ใจในปัจจุบัน การที่มีจิตเลื่อนลอย ซัดสายฟุ้งซ่านไปนั่นแหละไม่ดีแน่ ถ้าไม่รีบฝึกตอนนี้นะอายุมากขึ้นยิ่งวิตกกังวลเป็นห่วงสังเกตดูคนแก่คนเฒ่าที่ไม่มีศีลธรรมไม่มีการปฏิบัติธรรม วิถีชีวิตของเขาจะแตกต่างกับคนที่มีธรรมโดยสิ้นเชิง ยิ่งแก่ยิ่งเฒ่าแล้วก็ยิ่งเป็นห่วง มีแต่ความโลภ ยิ่งแก่ยิ่งเฒ่าก็ ยิ่งอยากได้มากยิ่งโลภมากมันก็แปลกดีเหมือนกันแทนที่ว่าจะปลดปลง ว่าเราจะอยู่ได้นานสักเท่าไหร่ แต่กลับกลายเป็นห่วงว่า เมื่อแก่เมื่อเฒ่าแล้วจะ กลัวจะขาดสิ่งนั้นขาดสิ่งนี้จึง คือมันเกินไปบางคนที่เคยเห็น ก็ไม่น่าเชื่อว่ามันจะเป็นอย่างนั้น เห็นได้ยินแต่หลวงปู่ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าโอ้ยิ่งแก่ยิ่งเฒ่ายิ่งโลภมาก พอมาสังเกตดูคนที่เรารู้จักโอ้มันเป็นอย่างนั้นจริงๆแต่ก็ไม่ได้ตำหนิตีเตียนอะไรเขาหรอกแต่ว่าเราวินิจฉัย พิจารณาว่าคนมีธรรมกับคนไม่มีธรรมคนประพฤติธรรมกับคนไม่ประพฤติธรรม แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงยิ่งใกล้จะตายยิ่งกลัว ถ้าจิตใจที่หวาดกลัวระแวงอย่างนั้นตายไปแล้วนี่ ไม่ต้องถามเลย <laughs> บางทีไม่ต้องไปทำบุญหาเลยแหละ คือมันลงต่ำไปแล้วไปเกิดเป็น ไปนู่นไปแล้ว อย่า แต่คนที่ประพฤติปฏิบัติธรรมนี่มีโยมคนหนึ่ง ก็มาบวช <coughs> เมื่อ10 ปีที่แล้ว มาบวชเป็นชี ก็ตั้งใจปฏิบัติดีดี พออยู่มาตอนนี้เกิดโรคร้ายมะเร็งในลำไส้ ไปตรวจ แต่ถ้าเป็นคนอื่นก็ต้องตื่นตระหนกกลัวตายแล้วแหละ แต่เนื่องจากที่ฝึกฝนอบรมจิตมาดี พอได้ยินข่าวงั้นก็เฉย ยิ่งดีเสียอีกมันจะได้หมดภาระสักทีหนึ่ง แต่ด้วยความจิตใจที่มั่นคงและหนักแน่น ก็รักษาไปตามที่หมอเขาจะรักษา ผลสุดท้ายก็ ดีขึ้นยังอยู่มีชีวิตอยู่ต่อได้ อันนี้จะพูดชี้แจงให้เห็นว่าคนที่มีธรรมนี่ไม่หวาดกลัวต่อความตายเพราะระลึกนึกถึงความตายอยู่บ่อยๆมันเป็นอย่างนี้ไม่ใช่ว่าพูดถึงเรื่องความตายแล้วอย่าพูดไม่เป็นมงคล พูดหรือไม่พูดมันก็ตายเหมือนกันนั่นแหละ พยายามตื่นขึ้นมา ลืมตาขึ้นมาวันนี้จะตลอดวันหรือไม่ เตรียมจิตเตรียมใจที่จะจากโลกนี้ไปตลอดเวลา ในขณะที่จากที่จะเป็นเช่นนั้นเราก็ต้อง เจริญกุศล ในขณะปัจจุบันเราโกรธเกลียดไม่พอใจใครก็ให้อภัยเขาเสีย การกระทำคำพูดก็ต้องคำนึงว่าครั้งนี้อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายต่อบุคคลที่อยู่ต่อหน้าเรา อาจจะเป็นภาพสุดท้ายในชีวิตของเราก็ได้ เพราะฉะนั้นการจากไปก็ต้องจากกันด้วยดีอย่าได้จากกันด้วยความ โลภโกรธหลงกิเลสตัณหาอุปาทานเลย ก็อาศัยพิจารณาใคร่ครวญอย่างนี้แหละเตือนจิตเตือนใจของตนเองอยู่บ่อยๆเนืองๆอย่างน้อยเราก็มีมรณานุสตินี่เป็นกรรมฐานกองหนึ่งด้วยนะ บางทีบางครั้งนี่เรานึกถึงความตายคิดถึงโอ้ย เดี๋ยวเราก็ต้องจากลูกจากสามีจากภรรยาจากบ้านจากช่อง ทรัพย์สมบัติก็รู้สึกว่ากลัวไม่อยากจะจากไปเลย แต่ถ้าพลิกจิตอีกทีหนึ่งนะพิจารณาถึงความตายแล้ว ยอมรับสภาพ เมื่อบุคคลอันเป็นที่รักอยู่ข้างเคียงเรา <coughs> ตายไปก็ไม่ต้อง โศกเศร้าเสียใจอะไรเพราะเห็นเป็นธรรมดา เข้าใจโลกเข้าใจสงสารก็อยู่ใน โลกใบนี้ยังมีความสุขได้เพราะมีปัญญา แต่ถ้าไม่ได้ฟังธรรม ไม่ได้เข้าใจไม่ได้ศึกษาธรรมแล้วจะ ทำใจเรื่องนี้ไม่ได้เลย จึงจะรักแสนรักห่วงแสนห่วงอย่างไรก็จะต้องพลัดพรากจากกันไป บางทีความตายบางทีมันก็ดีนะ ถ้าไม่มีความตายนี่ดูสิ คนแก่คนเฒ่า เกิดมาแล้วไม่ยอมตายนี่ มันจะอยู่กันยังไง ดังนั้นก็เป็นธรรมดาธรรมชาติมีเกิดก็ย่อมมีตายเอาละเนาะการนำธรรมะมาเล่าสู่ท่านทั้งหลายฟังวันนี้ก็ขอสมมุติยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ณสุขกายโมสุขใจพุทธผ่องใสถ้าปลอดภัยยะจะเย็นเห็นธรรมมั่งคั่งร่ำรวยโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญ